อ่าฟังฟังชมชม
มา
พ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งหลาย
เขยาวขยาว
มาลุ้นเพื่อความบันเทิง
พี่น้องทั้งหลาย
เอาเจ
เจดอนดี้ยังอยู่นะคะ เจดอนดี้วนเวียนอยู่แถวนี้แหละอ้าวเอาเอาเอาของเก่าอ่ะ
น้ำกลจีกันนะ
เอาเอาเอามานี่หาไว้เนาะ
อืม
ใส่ให้ครบเครื่อง เอาไปกล้องอยู่นี่แหละ
เจเจเจกักหกเอียวเจ
กากโเกี่ยว
อืม
เอามากากเต่งสามนี่เดี๋ยวว่า
อ่ะเปิดบัดนี้
เขายังไม่ทันได้อยากอยู่แต่อยากไหมไม่ต้องอยากหรอกเพราะว่า
เราเป็นยัง อยากยากอยู่แหละแต่ว่า
ฉันจะกินไปอีก
บ่เป็นให้ให้เจ้ามือกินนะ
ว่าว่าจะมือกิน
กินนะเนาะ
นั่นให้ว่า
บ่ได้
เรียบร้อยกักหกเอียวข่อยได้ข่อยได้อีกหมื่นหนึ่งนะเจเด้อหกเอียว เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่งเจ
เหมือนนึง
อืม
ได้หมื่นหนึ่ง
โอ้แกงมาเติดปันหัวด่าน
เจเจเจ
เอาพอได้ยังหกหกสี่ค่อยไป
คนที่ได้อยากจะ
ได้แล้วจ้า
จะกักบ่
แม่มา
เอาไปจ่ายไปอีกจักบาท
หมื่นหนึ่ง
มันนึงคือกันกัก
ไป
มาสี่ไหนไหม
อืม
โอ้
อ่ะฟัง
ไปเนาะ
ดอดตาเดียวละตานี่บ่ดอดดอกจ้ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจแล้วลงแมน
หกสามนี่ก็มักคือกัน
ห้าใบ
บ่เอา
อย่ายักอย่ายัก
เอากากนี่ไปใส่หกนี่แตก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 ไหลมันหนีหกเหยียบไม่ต้องเอา
เจ๊กักสี่เอียว
เสียเสียขึ้นไปเต็งเลย
เต็งใส่
เต็งหาไปเลย
อ่ะเปิด
เจเปิดนะนึกออกยัง
กินเซลเธอละหน่อยก็พอแล้ว กินเธอละหมื่นเธอละหมื่นก็พอแล้ว
กินบ่ได้นะ
กินเบิด
เต็งหาฉันกิน
มันก็เลยเหมือนนึง
หมื่นหนึ่งบ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
หกหกสอง
อ่ะฟัง
อีกแล้วอ่ะ
งงงงเริ่มงงเริ่มงง
บ่งงหรอกหกห้าอย่าอย่าหนีไปใส่
เริ่มงงแล้วเริ่มงงแล้ว เจ๊เนี่ยเพิ่นเพิ่นแม่นเด้เจ๊
หกห้าเอี่ยว แล้วก็หกเอี่ยว แล้วก็หกสูง
อยากบ่
อืมบ่มีตัวอย่าง
บ่อยาก
บ่มีตัวยักษ์
อืม
เอ้าสนะสามตำเอ้า
สามต่ำใส่กาหกห้า
อ่ะเปิด
ถือเบิดสุดโตเลยหกห้าเอี่ยว นั่นแน่หกห้าเอี่ยว
เอ้าบ่แม่นอีหลีอะโอ
ถึงว่าจะโตได้หันมาสั่นป้า
้ ถือเบิดทุกตัวอีหลีว่ะไปจังไดวะนี่ก็ได้
ข่อยก็ได้ข่อยก็ได้แต่กักหาซี่นะคะ
อ่ะเนี่ยสี่พันไป
โอ้ ย เหงือดไหล
โอ้แม่นพากันแม่นแท้หนึ่งสอง
ข่อยบ่แม่นดอก
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจแม่น ข่อยได้ต่อเราเท่าละหน่อยซื่อ
หมื่นหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ถือว่าสุโตได้หันมาซะ
แปดเก้าสิบอ่ะครบหาเอียวหาพันเนาะ
หาไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะครบ อันนี้
สองหมื่น
สองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ยมื้อนี้อยู่สบายเลย
หนึ่งหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะครบ
มื้อนี้ก็ก็สิได้ ตั้งแต่ปีใหม่มานี่เพิ่งสิได้กินเงินพระเอกนี่แหละ
อันนี้สองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่นกักหาสี่เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะกักหาสี่
แม่น อ่าเจ็บไหม
โอ้
ถือวัดคือว่าแม่นดี
เจ็บเก็บ อืม
ฟ้าจะเองได้หาเขาบ่ได้ซองเด้
เต็ม เต็มเกิบเต็มเกิบ
แล้วบอกฟ้าเจ้าเองได้ข่อยบ่ได้ส่งแล้วว่ะ
เต็มเกิบ
หกสี่บาทที่หกสามสองสี่หก
เตียงต่ำ
จะจักใบ
อย่างละห้า
อย่างละห้าสิบสิบสามใบ อยู่หกสูงเต็งหก
หกสูงเต็งหก
อืม
สามต่ำเต็งสามเอาที่ล่ะ เอาที่ล่ะ
เอาคือเก่าแหละ
เออเอาที่ล่ะ
หกสูงเต็งหกหกสูงคือเก่า
อ่ะเปิดบัดเนี่ย
เต็งหกเอง
เดือดเอาเจ๊มักตัวไหน
เปิดเอาเจ้
ในตามีตัวตัวไหนในตา
เอออยากได้ตัวใดก็เปิดเอา
ตัวนี้ใส่สามต่ำเนาะ
เออเดี๋ยวกันหัวบ่ออก
แบ่งก่อน แบ่งใส่หกหาก่อนค่ะมันมี อืมบาทที่นี่ถือเก้าแล้วโอ้สี่ห้าหกโอ้
ชม สามต่ำติงสามถือเบิร์ด
สามตำเต็งตำ
นี่นะ
ถึงเบิด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามหมื่นสาม
สิบสาม ห้าพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าพันอันนี้เท่าไหร่นะสี่ใบเนาะ
สี่ใบของข่อยนี่นะ
อะหมื่น
ของเรา
หมื่นห้าอันนี้หมื่นห้า
อืม
หกเจ็ดแปดเก้าสิบอะ ครบ
ยังบาทที่
ของข่อยก่อน
เจ้าจ่ายเข้ามาแล้วบ่
ไปจ่ายจ้ะ
ของข่อยก่อนก็ได้
เหลือแต่เจ้าจ่ายบ่เนี่ยเอาเอาเอาจ่ายไปก่อนกระจาย
หาของข่อย
จักใบ
เอาเอาฮึบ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 จ่ายไปก่อนจ่ายคนสวยก่อนบ่
สิบสิบสิบสามใบแม่นบ่
แต่เจ้าก่อนละสิบสามใบเนาะ
ของ
อ่าสิบสามนี่สิบสาม
สามหมื่นเก้า
มาอีกสามหมื่นเก้าจ้าสี่หมื่นเก้ารวมรวมตัวเต็งด้วย
แปดเก้า
อันนี้เก้าพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่ง
หนึ่งสอง
เบงผู้อื่นกิน
หมื่น
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ได้เนาะ กินได้ผู้เดียวเลย เมื่อได้เงิน
สองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้าสิบ
สามหมื่นอันนี้เต็งห้าพันได้หมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ครบ
ยังต่ำห้าพันได้หมื่นหนึ่ง
อืมจะเอาอะไรออกแล้วบันนะก็ได้ครบแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบยังอีก
ต่ำต่ำห้าใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้า
โอเค
พอได้มาจากบาทบ้างไง
ครบยัง อะฟัง
ข้อยก็สิได้มาสองหมื่นได้มาสามหมื่นเสียหาหกหมื่นเลย
แม่นบ่
เอ้าก็แม่นตัว
จะเสียแสนสามแสนไม่แห้ง
เสียให้แต่เจ้าได้สี่หมื่น
สามแสนไม่แห้งเหรอ
ไป
ว่าหาหกหมื่นหน่อยโพด
มื้อนี้จะได้ก็สำบายแล้วนะข่อย
หาหกหมื่นหน่อยโพดจะเสียได้หน่อยไรเขาเจ้าเห็นอยู่
เอาเสียให้แต่เจ้าเท่านั้น
เอาวะโอเคสนะ
ข่อยก็ได้มาสี่หมื่น
อืมขอได้สองพันหนึ่ง
นั่นแหละจะเสียเบิดว่ากูคิดบ่ออกสามบาทที
เออ
แทงไปสิได้คิดบ่ออก
อืมไม่ซื้อเองดอก
อืมคิดบ่ออกแทงซ้ำนี่
เลขออกใกล้กันนะ
อืมอืมต้องเอาคืนว่ะแม่นๆอยู่บ่
สมทบสมทบให้เจก่อน
คิดบ่ออก
คิดบ่ออกจะบอกให้นะจ๊ะ เอาวะ
เอาเนาะเต็งสามเอามาเต็งสี่กักสี่สามดีกว่าว่ะอืมหั่นแหละ
เอาเปิด
เปิดเบิ่งนะนั่นให้คักบ่บัดทีนี้
คักบ่ข่อยบัดนี้คักบ่บัดนี้ข่อยเสียบัดนี้บ่มีบ่อนจับเลย
เออ เออ เอาคืนจะไป
ไป
มัน
บ่ไกลหรอก
มันออกตัวเก่านี่นี่
เดี๋ยวแต่เจ้า
มันแม่นบ่นี่
บ่ฮู้จะแล้วจะเขย่าเองจ้ะ
กูลงกับลงแม่นแม่น
ลงแม่นๆเว้ย เดี๋ยวนะ อันนี้
หมื่นห้า
หมื่นสาม
สามพันเนาะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หมื่นสาม
หมื่นสาม
หมื่นสามไปหมื่นสามหมื่นสาม อันนี้สองหมื่นเป็น
สามหมื่นสาม
สามหมื่นสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าพัน
สามเก้ายี่สิบเจ็ด
เก้าสามยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวนะ อันนี้จ่ายเท่าละแผลแล้วก็
หกหมื่นพอดี ตัวนั้นตัวนั้นหกหมื่นรวมเป็นหกหมื่น
อันนี้ นี่บ่
อืม
หกหมื่นบ่
อืม
หกหมื่น
หกหมื่น
หกหมื่นกับ
สี่ สี่สี่
หมื่นหมื่นหก
สี่สี่สี่สิบหก
เจ็ดหมื่นหก
เจ็ดหมื่นหก
เจ็ดหมื่นหกไปไม่ไกลหรอกฉันเอาคืนมาเลย
เจ็ดหมื่นหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันนี้หกพันหกหมื่น
ฉันขาดทุนอยู่สามพันบาทฉันเสียเจ็ดหมื่นเก้า
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่หมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
กระจายยังจ้ะ
กักหาสามหมื่นหนึ่ง
แปดเก้า
ก็หาสามหมื่นหนึ่ง
สิบอันนี้ข่อยเอามาจากไอ้เต็งต่ำเด้อตีขึ้นตัวนี้ข่อยเสียเพิ่มอีกหมื่นหนึ่ง
เดี๋ยวไหม
เสียเพิ่มอีกหมื่นหนึ่งเพราะว่าข่อยเอามากักหาสี่
อืม
โอ้
แม่นแล้ว
ไฮโลออกแบบนี้สองตารวดไหม ต้องหาวิธีการใหม่แล้ว
แยกข้างไปก็ตายนะนี่แยกทางมีแต่หา
หา
แยกทางนี้มีแต่สองยกตรงๆก็สามไปมาถือเลยว่า
เดี๋ยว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 
ตีลังกาด้วยเจ้า
ตีลังกาขึ้นมาเป็นหกปีกมา
อืม
น่า
เขย่าบักแห้งๆด้วยให้มันแล่นหาเอา
มันบ่ไปใช้มันดังอยู่ซื่อ
วิ่งวิ่งสิลูก
นี่สิลูกห้าสี่ไปฮะเป็นบีดกลางฮะ
ให้มันแล่นหาเอา
ห้าสอง
หารู
ห้าสี่สองห้าสี่สองเออหกสองคืออยู่เอาห้าเอาอย่างอันสิบเอ็ดว่าสิสิบเอ็ด
ตีหกว่าวปะ
บ่หกสี่ของไผของข่อยจ้ะ
นี่ของทางนี้แล้วเนาะ
ของข่อยหาเนาะ
แอน
อืมเบิดเท่านี้แหละ
เปิดทาง
ชม
มันอยู่นำกันเบิดต่างแต่สี่เท่านั้นโอ้ยแต่ถือแต่หาสี่อีดี
เห็นบ่บ่เอาติหันยังว่าอยู่
อุ้ยบอกให้แล่นหาก็ยังอยู่คือเก่าอยู่
อืม ถือหาสี่สี่ใบ
อันนี้หาสี่
ยังถืออยู่คือเก่าเลยอืม
สี่ใบเนาะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่น
สี่ใบ อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปครบ
อืม
ข่อยบอกว่าเล่นหาคือบ่เล่น
มันบ่ไปซ้ำดังซื่อๆ
เห็นบ่ อืมแม่นหาดู
อืม
สองสี่สามใบเนาะ
แม่น
กาหกห้า
สาม
อันนี้ก็สามใบอืม
ค่าสาม
เจ๊สี่สอง
อืมที่สองกันแล้วเนาะกากหกหาคือกันเลยป่ะอืมตายเลยเจ้าหกหาสอง
อือหือ
ว้าเต็มได้ป่ะ
กินไปดิ มันบ่มีสาม
กินตัวนี้
แล้วก็รู้แม่นแต่ว่าเจม
นี่เท่าไหร่เนี่ย
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
ลูกแม่นบ่
แม่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
มีมือได้เงิน อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าพันเนาะ
อืม
หมื่นแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
อืม
อันนี้
ชี้ใบ
สี่ใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสองหมื่นแล้วก็
รอบแรกอันนี้ไป
กักหกห้าค่อยไปใช้สี่สองซ่อมอีกหมื่นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะสองหมื่นหนึ่ง
อืม โอเค
โอ้
แม่นเนาะเจเนาะ
หนีบ่ออกวะ
แม่น มื้อนี้นี้บ่ใส่ก็บ่ได้ฉันจะกิน โอ้ตัวนี้แห้งงาม
ตัวนี้แหงงามกว่าสันจากกระยอได้ไหนให้เรามองเห็นนี่
งามแบบใด
นี่
ลกเอาติ
นี่
กินเจ๊จังๆก็น่าตัน
กินบ่ได้เด้เจ้านี่กล่องกันอยู่นี่เอาไปใส่แม่
นี่นะ
อืม
สี่ห้าหก
อืม
หมื่นหนึ่ง
อืม
หกสูง ทั้งหมดอยู่หกสูง ตัวนี้เต็งหกเด่นบ่
เด้ อยู่อยู่หม้องเก่า
เด่นบ่
เด่น
ได้เด่นมันบ่
อืม
สี่ห้าหกต้นหกสูงเต็งหก
อืมอืม อืม
กลับมาอยู่อันเก่าแมันบ่เปิด เอาจังๆก็หน้าตานี่
เดี๋ยว
คันรีโมทบ่มีนี่จักสิว่าจั่งใด
สี่หาหกจักใบ
สิบใบ
สิบใบ
ที่เหลืออยู่หกสูง
ที่เหลืออยู่หกสูง
อืม ตัวเต็งเต็งหก
อยู่หกสูงอ่ะ เอาแต่สี่หาหกสิบใบเด้อ
อืม
มาใส่สีต่ำ
อืม
แค่นั้น แล้วก็อยู่หม้องเก่ามันจุ่ม
หกสูงติ่งหก
เออบ่ไปทางไหนหรอกเอาอยู่หม้องเก่ามันนี่แหละ
อืมมันยาก
นี่แหละมาเปิด
เนี่ยแยกหน้าแยกดัง
อืม
ก็คือบ่เมาขึ้นมามาพาผ้าแดงจังซี่เนาะแม่นบ่ล่ะรอบสองจังซี่คันเสียเหลจังซั่น
เอาเป็นหยังให้เพิ่นเอาซะนะ
บ่
เอาอยู่คือเก่าเนาะ
เพิ่น
สิหักคอเรา
เพิ่นว่าอยู่คือเก่า
นั่นแน่
หกสามเอี่ยว อันนี้นะ นี่นะ
เออ
กิน กินโอ้เกือบออกวันทุกคอยพอดีเลย
กินนั่นแหละแค่นั้นแหละ ก็ดีแต่ว่ามัน
ไอ้เต็งหกกับเต็งต่ำนี่บ่ได้บ่เสียเด้อตัวเต็ง
มันแยกบ่ถือค่ะ
ตัวเต็งบ่ได้บ่เสีย
เสียงคอยนะฮะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่งเนาะลงไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ของเพิ่นแหละ ดีแต่ว่ามันบ่มีตัวแยกคันแยกมันใส่สีคือเบิดเลย
ต่ำเอียวหาพันเด้อต่ำเอียวเด้อ
ตำเอียวเราเราอันนี้ของเจไปก่อนเดี๋ยวเจค่อยใจกันมา
ของเจ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะ
ห้าพันเนาะ สจะเอาไปก่อนก็ได้ เอาเอาไปก่อน
อันนี้ สามใบเด้อ
อืม
หนึ่งสองสามสี่
ของแกนี่ตามเบียร์เนาะ
อืม
ห้าหกเจ็ดแปด
ตำเอียวถึงตำสำนันอ่ะ
เก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าไป อันนี้สี่ใบเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอันนี้ห้าใบหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะครบตัวนี้หนึ่งสองสามอันนี้สามใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าใบครบ อันนี้สี่ใบหนึ่งสองสามสี่สี่ใบ
เจบอกว่าจะหาข้อเข้าข้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้แล้วว่าข้อยสิบ่ไปไส
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองไป
สินอนอยู่นี่แหละ
แล้วก็เต็งเต็งต่ำเต็งหกบ่ได้บ่เสียบ่ได้เด้อตัวใจอ่าฟัง บางหันว่าสิงัดหกมามันมาตัวเดียว
ป๊าดมันสิหนีจากนี่บ่จักมื้อนี้คงสิบ่หนีดอกมั้ง
ดักเจเนี่ยจังเลยอ่ะ
ยากบ่ ถือยากไหมล่ะบ่กล้าเองบ่กล้ายากเองอือ
เปิด
เปิด
ชม
ชอมเจ
สี่มันบ่มีดอก
สี่สี่เอี่ยว
หกสามสอง
จะเป็นไฮโลจ่อย
สิบเอ็ด
จะเต็งหาเลย
ถ้าดอกขาสามซ้อนนี่ของเจแท้ๆแล้ว
เอาหาสามสองสิไปใส่ได้เอาบ่มีหาติ
อืม
นั่งถามเงินอยู่
นั่งถามกันอยู่ประสาน
เออ หกสามสองเนาะนึกว่าหาสามสอง
อ๋อฟัง
ไปบ่ถือแล้วบัดนี้
อืมไปไปเถอะ
อืมไปบ่ถือก็สามสี่ห้าไปซะติหนึ่งสองสามสี่สามสี่ห้าเต็งห้า
นิ่งยัง
ยังไง
อาชม
เอาไม่ยากเหรอทำไมไม่ยากลงมาใส่สี่เนี่ยหกอะเออแค่นั้นแหละเอ้ามีเหรอ
อืม
หกห้าสาม
ติ่งเท่าไหร่มั่งห้าพันกับหนึ่งหมื่นใช่ไหม
นี่ห้าพัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดพัน
เจ็ดของเจเจ็ดพันป่ะ
เจ็ดพัน
เจติ่งยัง
ใช้เต็งหา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
จะเต็งหกเนาะ
เดี๋ยวสอมสอมให้เจสี่พัน
หมื่นหนึ่ง สมบ่
อ๋อกระเจติ่งหาเด้ให้ก็เธอติ่งหา
จะเต็งหกมันติ
ออกหกห้า
ห้าพัน
โอ้
ในหมื่นหนึ่งเสียเจหมื่นสี่กับสอมสี่พันเดี๋ยว.